โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็กับแอปพลิเคชัน mymo ตอนนี้เขามีการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนๆก็มาดูวิธีการทำตามที่ผมจะแนะนำไว้นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับใครนะครับที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ให้มาทำตามคลิปนี้เลย เข้าไปที่แอปพลิเคชัน แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคลิปก่อนหน้านี้อยู่นะ เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูตามที่ลูกศรชี้นะครับ มันจะมีตัว i อยู่ให้คลิกเข้าไปดูเนาะ หรือว่าดูที่ท้ายคลิปนี้ก็ได้นะ มันจะเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับสำหรับวิธีการสมัคร หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยให้มาทำตามขั้นตอนนี้นะครับ มาตรงนี้นะ เลื่อนลงมานะครับ มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนการทำสัญญานะครับ ก็ให้เรามาทำตามนี้เนาะ ก็เข้าสู่เมนูนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเข้าสู่เมนูได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ ให้รีบทำรายการภายใน เจ็ด วันนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนก็จิ้มคำว่าถัดไปต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในนี้มันจะเป็นสัญญานะครับ ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ มาติ๊กที่ checkbox นะครับ สองที่ตรงนี้นะ ติ๊กตรงข้าพเจ้าตรงนี้นะ แล้วก็ตรงคำว่ายอมรับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นรหัสเข้าแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอ๊ะรหัสอะไรนะครับ ก็กรอกรหัสที่เราเข้าแอปพลิเคชันนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าถัดไปนะครับ โอเคนะครับ เขาจะส่งเป็นรหัส โอ ที พี นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มถัดไปนะครับ เดี๋ยวมันจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ มาที่เบอร์โทรมือถือของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดของใครไม่เด้งนะครับ ไปที่ข้อความนะครับ แต่ของใครถ้าเด้งแจ้งเตือนแบบของผมเนี่ย มันก็จะดูได้ง่าย แล้วก็สามารถทำได้เลยเนาะ โอเคนะครับ เอส เอ็ม เอส เด้งมาแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัสที่เขาให้มานะครับ มันจะเป็นรหัส ห้า ตัวนะครับ ให้เรากรอกรหัส ห้า ตัวตรงนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จิ้มคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ โอเค สมัครสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็รออีก สาม วันก็จะมีเงินเข้าบัญชีของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใครที่ได้ไปดูคลิปแรกแล้วก็มาดูคลิปที่สองให้เรียบร้อยจะได้ทำตามถูกกันนั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ